เขาเจ็บคอเขาคงไม่มากินอะไรแล้วไม่ได้
หยิบคู่เลยหลวงพี่
หลวงพี่ในกล่องนั้นก็ฉันได้นะคะหยิบได้เลยค่ะหลวงพี่
พอหยิบเสร็จแล้วก็เช็คบิล องค์ละ30
เอ้ยได้
ในกล่องโฟมก็หยิบได้เลยค่ะ
หยิบได้เลยมีชาไทยชาเขียวแล้วก็กาแฟจ้า
ออกจากกล่องเลยลูก
หยิบเลยหยิบเลยเอามา เอาน้ำเลย ฮะ
ขอยังพี่เนย
ต้องเลี้ยงให้หมด ต้องเลี้ยงให้หมด ในลังนั้นมีชาไทยมีชาเขียวแล้วก็กาแฟจ้ะ หยิบเป็นชุดเลย
เรื่องชานมเนี่ยเรื่อง น้ำ
ไม่ต้องตาม
บนน้ำชาด้วยจ้า
หลวงตาเช็คบิล30
จ้าหลวงพ่อยังแบบ ไปน้องภู เขาไม่ได้เอาแก้วไป ไปน้องภูเดินมาเลย
สวดปฏิโมกข์ วันพระวันนี้เป็นอันเสร็จสิ้นนะคะทุกคน พระทุกรูปก็เดินทางกลับวัดกันแล้วจ้า
เดี๋ยวตักไว้เยอะแล้วไง
เดินทางกลับวัดแล้วจ้า ตอนนี้เหลือ4ชุด
เอาชุดได้ไหมเยาเนี่ยเหลือแล้วเนี่ย
นาวเอาแยกไว้หลวงพ่อชุดหนึ่งหลวงพ่อยังไม่ได้ ไว้หลวงพ่อชุดหนึ่ง
ไปเอาน้ำไป
หนูเรียกสปอนเซอร์กับกาแฟ
เขาขายดี
งานไปแล้วไปแล้ว
เดี๋ยวส่งพระกลับวัดก่อนนะคะ
เดี๋ยว
30
30 อ๋อ
จ้ะ
อ้าวยายอ้อยมาทันค่ะ
อ้าว2 โมงไม่เลื่อนไปหน่อยก็ได้
ขอบคุณนะคะ ขอบคุณที่ดูคลิปนี้จนจบนะคะ พบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีจ้า คลิปบุญนะคะ คลิปนี้